ทุกคนก็ทราบดีสังคมทราบดีว่าแนวคิดของผมในหลาย ๆ เรื่อง ในช่วง ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงหรือสอดคล้องกับการดำเนินงานของพรรค มากนักตั้งแต่การเข้าไปร่วมรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมลงสมัครรับเลือกตั้ง มันจะเกิดความสับสนได้นะครับแล้วก็จะเกิดความไม่เป็นเอกภาพขึ้น ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นผลดีกับพรรค
In movement.
เติมมุมบวกให้ชีวิต
In movement.
เข้าใจข่าวทุกประเด็น
In movement.
เรียนรู้อดีตเข้าใจปัจจุบันร่วมสร้างประเทศไทย
In movement.
กับ Amorn Online
In movement.
ครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคงเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับซึ่งมีความพยายามของหลายฝ่ายในพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่จะพยายามดึงคุณอภิสิทธิ์ให้กลับมาช่วยพรรคในการรณรงค์หาเสียงนะครับเพื่อที่จะกอบกู้ฟื้นศรัทธาของพรรคประชาธิปัตย์ในยามตกต่ำครับคุณอภิสิทธิ์ก็ได้เปิดใจนะครับกับบรรดาสื่อมวลชนหลายสำนักครับเดี๋ยวเรามาฟังดูครับว่าท่านเปิดใจท่านคิดอย่างไรในการตัดสินใจว่าถึงวันนี้ท่านไม่ขอลงสสปาร์ตี้ลิสต์ขอเว้นวรรคทางการเมืองนะครับ เพื่อให้พรรคได้เดินหน้าไปตามแนวทางนโยบายของหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันและคณะกรรมการพรรคในชุดปัจจุบันครับ
In movement.
เติมมุมบวกให้ชีวิต
In movement.
เข้าใจข่าวทุกประเด็น
In movement.
เรียนรู้อดีตเข้าใจปัจจุบันร่วมสร้างประเทศไทย
In movement.
กับ Amorn Online
In movement.
เชื่อว่าถ้าใครมาพิจารณา สภาวะแวดล้อมปัจจัยเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็คงเข้าใจได้ไม่ยากนะครับเบื้องต้นก่อนก็คือว่าผมเนี่ยเป็นอดีตสส อดีตหัวหน้าพรรค นะครับแล้วก็ลาออกจากหัวหน้าพรรคเมื่อ ผลการเลือกตั้งครั้งที่แล้วออกมาเพื่อแสดงความรับผิดชอบ เมื่อไม่สามารถนำพรรคให้เป็นไปตามเป้าหมายได้นะครับ ต่อมาเนี่ยผมก็ลาออกจากสส เนื่องจากว่าพรรคมีมติไปร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ในขณะที่ผมเนี่ยหาเสียงกับประชาชนไว้ว่าผมจะไม่เข้าร่วม ผมก็ต้องแสดงความรับผิดชอบแล้วก็รักษาคำพูดนะครับ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ผ่านมาก็เกือบ4ปีนะครับผมก็ยืนยันมาตลอดว่าผมเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ผมไม่เคยลาออกจากสมาชิกพรรค ผมก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องสนับสนุนพรรคล่าสุด ก็คือเมื่อคืน นอกจากมีท่านหัวหน้าแล้วก็จะมีท่านอดีตหัวหน้าพรรคอีก2ท่าน นะครับก็คือคุณชวนหลีกภัยกับคุณบัญญัติบรรทัดฐาน เราก็นั่งคุยกันว่า อะไรที่จะดีที่สุดนะครับผมก็ได้ พูดกับท่านหัวหน้าพรรคไปเหมือนกับที่ผมพูดกับสาธารณะนะครับว่า ทุกคนก็ทราบดีสังคมทราบดีว่าแนวคิดของผมในหลายๆเรื่อง ในช่วง ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงหรือสอดคล้องกับการดำเนินงานของพรรค มากนักตั้งแต่การเข้าไปร่วมรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมลงสมัครรับเลือกตั้ง มันจะเกิดความสับสนได้นะครับแล้วก็จะเกิดความไม่เป็นเอกภาพขึ้น ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นผลดีกับพรรคนะครับเพราะว่าผมว่าครั้งนี้การแข่งขันหรือศึกครั้งนี้สำหรับหลายพรรคการเมืองเนี่ยเป็นศึกหนักนะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น แล้วก็ถ้าหากว่าพรรคเข้าสู่สนามเลือกตั้งแล้วจะต้องมามีปัญหาความสับสนความไม่มีเอกภาพเนี่ย ผมไม่คิดว่าจะเป็นผลดี ดังนั้นเนี่ยผมก็เสนอว่า เหมาะสมลงตัวที่สุดก็คือ ผมไม่ต้องลงสมัครรับเลือกตั้ง นะครับ ส่วนการที่ผมจะไปช่วยผู้สมัครหรือพรรคหาเสียงอะไรอย่างไรเนี่ย ก็จะเป็นไปตามความต้องการของผู้สมัครแต่ละคน นะครับว่าเขาคิดว่าผมจะไปช่วยเขาได้ไหมและช่วยแล้วก็จะต้องช่วยในรูปแบบที่ไม่ให้กระทบกระเทือนกับการทำงานหลักของพรรคซึ่ง ผู้บริหารพรรคชุดปัจจุบันจะต้องเป็นผู้กำหนดทิศทางเพราะสังคมรับรู้รับทราบแนวคิดทางการเมืองผมมาตลอด4ปี นะครับซึ่งก็ไม่ได้เปลี่ยน เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำให้ได้ดีที่สุดสำหรับพรรคในฐานะสมาชิกก็คือสนับสนุนเท่าที่ผมทำได้โดยเงื่อนไขของความเป็นจริงเนี่ย ปัจจุบันจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ยก็ยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าอยู่ในฐานะที่ทำหน้าที่จนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่รู้สึกรองนายกวิษณุไม่ให้เรียกรักษาการผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะแต่ว่าเอาว่าปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมี รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาเนี่ยคือมันก็อยู่ร่วมกัน ใช่ไหมครับแล้วก็ที่ผมติดตามการสัมภาษณ์ของ หัวหน้าพรรค ท่านก็พูดชัดว่า จะใช้วิธีขอดูตัวเลขก่อน ว่าแต่ละพรรคได้มาเท่าไหร่อย่างไรเหมือนกับจะไม่ตอบ ว่าจะเป็นแนวทางไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นผมว่าเพื่อให้ทางผู้บริหารพรรคได้ทำงานได้ง่ายที่สุด นะครับผมก็ไม่อยากจะไปเป็น ปัญหาอุปสรรคเงื่อนไขอะไรที่จะทำให้พรรคไม่เดินไปอย่างเต็มกำลังอย่างที่ทางผู้บริหารพรรคต้องการนะครับแล้วก็ผู้บริหารชุดปัจจุบันเขาก็แสดงความมั่นอกมั่นใจ ว่าแนวทางที่ทำอยู่ยุทธศาสตร์ที่เดินอยู่แล้วก็กระแสตอบรับผมก็อ่านจากสื่อมวลชนเขาก็ยืนยันว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เขาคิดว่าเขาทำได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องให้โอกาส ในการที่ให้เขาทำสิ่งเหล่านี้ไปตามแนวทางมากกว่าที่จะไปทำให้มันเกิดปัญหาอุปสรรคขึ้นมาโดยไม่จำเป็นนะครับแล้วผมก็พูดกับ ทั้งหัวหน้าแล้วก็อดีตหัวหน้าทุกคนบอกว่ามันไม่ต้องมาตั้งข้อสงสัยผมอยู่แล้วเรื่องอยู่กับพรรคไหม นะครับเพราะผมก็ไม่เคยมีอาการแม้แต่นิดน้อยนิดเลยว่าจะไปตั้งพรรคใหม่หรือจะย้ายพรรคอะไรไม่เคยนะครับเพราะว่าผมก็อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อผมยึดคติในการทำงานของผมว่า องค์กรต้องใหญ่กว่าเรื่องส่วนรวมต้องสำคัญกว่าเนี่ย ไอ้ตัวผมมันไม่ใช่ประเด็นที่เราจะต้องมาตั้งว่าเราควรจะต้องเป็นอย่างนี้เราจะต้องทำอย่างนั้นเพื่อตัวของเราในวันนี้หรือวันข้างหน้า
In movement.
เติมมุมบวกให้ชีวิต
In movement.
เข้าใจข่าวทุกประเด็น
In movement.
เรียนรู้อดีตเข้าใจปัจจุบันร่วมสร้างประเทศไทย
In movement.
กับ Amorn Online
In movement.
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อฟังจากแนวคิดนะครับของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับที่สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนแล้วท่านผู้ชมคงเห็นถึงร่องรอยนะครับ ความต่างกันนะครับระหว่างแนวคิดของคุณอภิสิทธิ์นะครับกับคณะผู้บริหารพรรครวมถึงหัวหน้าพรรคในชุดปัจจุบันนะครับในการกำหนดจุดยืนของพรรคนะครับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมีความชัดเจนตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งนะครับในปี 62 แล้วนะครับว่าท่านไม่เห็นด้วยนะครับกับการรัฐประหารท่านไม่เห็นด้วยกับกติกาของรัฐธรรมนูญนะครับปี 60 ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ทั้งพรรคในช่วงท่านเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยก็มีมตินะครับไม่ยอมรับในประชามติในรอบนั้นนะครับและหลังจากนั้นนะครับท่านก็นำพาพรรคลงสมัครรับเลือกตั้งทั่วประเทศนะครับ และท่านก็ประกาศความชัดเจนครับจุดยืนว่าท่านไม่สนับสนุนนะครับพลเอกประยุทธ์ในการที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีท่านมองว่าเป็นการสืบทอดอำนาจนั่นคือแนวทางนะครับ ของท่านที่มีจุดยืนที่ชัดเจนมาโดยตลอดและจุดยืนของท่านนะก็มีผลครับในสภาพสังคมในช่วงนั้นนะครับความหวาดผวานะครับความหวาดกลัวระบอบทักษิณคะแนนจึงไหลเทไปที่พรรคพลังประชารัฐเพราะว่ามอตโต้นะครับในการหาเสียงโค้งสุดท้ายนะครับบอกว่าประเทศไทยสังคมไทยความสงบจบที่ลุงตู่นะครับแล้ววันนี้8ปีก็พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วมันจบหรือไม่จบแล้วก็ลุงตู่มาทำอะไรให้กับประเทศไทยบ้างนะครับและนั่นก็คือสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์เชื่อ แต่ว่าความเชื่อของคุณอภิสิทธิ์นั้นปรากฏว่าบรรดาสมาชิกนะครับที่เคยเป็นแฟนคลับพรรคประชาธิปัตย์นะต่างไม่เชื่อตามนะครับแล้วก็ปฏิเสธความคิดแนวทางของคุณอภิสิทธิ์ในยุคนั้นนะครับตีตัวออกห่างนะครับ จากพรรคประชาธิปัตย์นะครับเทคะแนนไปให้พรรคที่สนับสนุนคุณประยุทธ์จันทร์โอชาปรากฏว่ากรุงเทพมหานครนะครับ ไม่มีสสประชาธิปัตย์และคะแนนเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ในระดับทั่วประเทศก็ตกต่ำหายไปเรียกว่าเกินครึ่งครับน่าใจหายมากนะครับจากจุดนั้นก็ต้องชื่นชมสปิริตของคุณอภิสิทธิ์ครับคุณอภิสิทธิ์ก็ตัดสินใจลาออกนะครับเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้พรรคประชาธิปัตย์ได้มีการทบทวนปรากฏว่าก็มีการเลือกตั้งหัวหน้ากันใหม่นะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีการต่อสู้กันเรียกว่าเข้มข้นมากนะครับในการเลือกหัวหน้าพรรคนะครับในที่สุดคุณจุรินทร์ก็มาเป็นหัวหน้าพรรคและคุณจุรินทร์เองก็นะครับประกาศจุดยืนนะครับเอาพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เกือบ 4 ปีนะครับที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับได้เข้าร่วมบริหารราชการแผ่นดินนะครับโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับการเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็ถือได้ว่า ก็มีโอกาสได้ผลักดันนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์นะครับให้เป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ได้แก้ปัญหานะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับได้ระดับหนึ่ง แต่ว่านะครับก็มีการประเมินกันว่า4 ปีนะครับมันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับในวงในก็มีการพูดคุยกันอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็มีการประเมินมีการต่อสู้ทางความคิดกันว่าในการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยนะครับจุดยืนประชาธิปัตย์จะเป็นอย่างไร คือต้องยอมรับว่าก็มีความเห็นต่างภายในพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็มีความพยายามมีการเคลื่อนไหวหลายอย่างนะครับที่ผ่านมานะครับมีความพยายามจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคนะครับมีความพยายามที่จะกดดันด้วยการลาออกของกรรมการบริหารบางส่วนนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของคุณจุรินทร์นะครับแต่ว่าคลื่นลมก็สงบนะครับในที่สุดนะครับอำนาจการนำของพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็ยังอยู่ภายใต้การนำของคุณจุรินทร์อย่างเข้มแข็งและท่าทีและยุทธศาสตร์ในการลงเลือกตั้งครั้งนี้ก็ชัดเจนครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแม้ไม่ได้ประกาศแบบเต็มตัวแล้วก็เปิดเผยนะครับแต่ ทิศทางโดยรวมเนี่ยก็เป็นที่เข้าใจว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังเป็นพันธมิตรนะครับในการที่จะจัดรัฐบาลนะครับในขั้วการเมืองที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีถึงแม้ว่าจะมีความ เจ็บช้ำกลืนเลือดกับการก่อเกิดของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับซึ่งดูดนักการเมืองนะครับจากพรรคประชาธิปัตย์ไปหลายคนครับ อันนั้นก็เป็นความเจ็บปวดนะครับลึกๆนะครับที่ผมเข้าใจได้ว่า เลือดแท้ของประชาธิปัตย์เนี่ยคงมีความเจ็บปวดอยู่แต่ภายใต้วิกฤตนะครับแต่ภายใต้วิกฤตนะครับของพรรคประชาธิปัตย์ในยุคนี้นะครับคณะกรรมการบริหารนะครับซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่นะครับซึ่งนำโดยคุณจุรินทร์และคุณเฉลิมชัยนะเลขาธิการพรรคก็ยังยืนยันว่าคงยังเป็นพันธมิตรนะครับของปีกรัฐบาลเดิมนะครับอันนี้จะถูกจะผิดก็ต้องกราบขออภัยนะอันนี้เป็นการประเมินนะครับจากสายตาของคนที่อยู่วงนอกแล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ หลายคนก็บอกว่าจริงๆแล้วพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยควรจะแสดงจุดยืนให้ชัดเจนมากกว่านี้วันนี้สถานการณ์การเมืองเปลี่ยนไปแล้วนะครับคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่ใช่พระเอกในหัวใจของประชาชนและบทบาท ที่ผ่านมาก็เป็นที่ชัดเจนว่า สิ่งที่คุณประยุทธ์นะครับบอกว่าจะมาแก้ปัญหาความขัดแย้งจะมาบริหารประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้บริสุทธิ์ยุติธรรมนั้นนะครับ ข้อครหาหลายๆอย่างเนี่ยก็เป็นที่ประจักษ์นะครับว่าคุณประยุทธ์ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับว่าสิ่งต่างๆนั้นมันเป็นแค่เพียงภาพมายานะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็เรียกร้องประชาธิปัตย์ควรจะดึงตัวออกมาแล้วก็ประกาศความชัดเจนกลับไปยืนอยู่ในจุดที่เป็นพรรคการเมืองที่ยืนหยัดในระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ต่อสู้กับเผด็จการต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับความพยายามที่จะดึงหัวหน้าพรรคต่างๆมาร่วมกันเนี่ยในการที่จะกอบกู้ฟื้นฟูวิกฤตศรัทธานี้แต่ในที่สุดวันนี้ก็ชัดเจนว่าคุณอภิสิทธิ์นะครับไม่ขอลงเต็มตัวครับแต่ก็ยังตอบด้วยความเป็นสุภาพบุรุษครับว่าในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคเนี่ยนะครับก็ยังคงช่วยหาเสียงในเงื่อนไขที่ทำได้นะครับเพราะว่าไม่อยากจะลงไปสังฆกรรมกับความไม่ชัดเจนของพรรคประชาธิปัตย์ครับ
In movement.
เติมมุมบวกให้ชีวิต
In movement.
เข้าใจข่าวทุกประเด็น
In movement.
เรียนรู้อดีตเข้าใจปัจจุบันร่วมสร้างประเทศไทย
In movement.
กับ Amorn Online
In movement.
ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะคะ ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะคะ